เดินดีๆเดินดีๆ
อ้าวไปไหนมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเดินเล่นมาเดินเล่นพาเด็กๆมาเดินเล่น
วันนี้ใครมาบ้างเนี่ย
อาบูโมโมเควินนี
อาบูบู
่
อาบูบูสวัสดีครับอาบูสวัสดีครับ หมอ
เออ
หมอเควิน
นี่มีมีอีกสองตัวมีอีกสองตัว
อ้าว ไหน
นี่เดินไปคนละทิศคนละทาง
อ้าว อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้แฮนเซลกับเกรเทล
คนไหนแฮนเซลคนไหนแกเทล
แฮนเซลตัวลายตัวใหญ่ เกรเทลตัวเล็ก นี่เดินคนละคนละทิศคนละทาง
ฮัลโหลไหมเนี่ย
พาน้องเดินเล่น เดินเล่น
เอาหนีกล้องหมดเลย
หลบกล้องน้องไม่ชินอ่ะเดินเดินไปทางเดียวกันสิลูกเดินไปทางเดียวกันไปป้าป้าพาเดินเดินไปด้วยกันพร้อมๆกันลูกไป ไปทางเดียวกันไปทางเดียวกันมา มามาแฮนเซลเกรเทล ตั้งต้นตั้งต้นเดินดีๆมา อ่ะป้าป้าพาเดิน พาเดินตั้งต้นดีๆ จึ๊บ อ้าว ใส่จูงหลุดแล้วอ่ะ
กินอะไรเนี่ย มันไม่มีอะไรอ่ะกินทิปเหรอลูก
เอาไปเดิน อ้าวไป
บูบู บู
อืม อืม
ไหนบอกว่ากลับบ้านกี่โมง หมอ บูบู เควินอยู่ไหน
นี่นี่ มีฝั่งนี้ด้วย
นี่ครับ อืมเดินไวมากเลย
นี่เดินแล้วก็แล้วก็เดินถอยถ่ายจากระยะไกลมันจะกลายเป็นแบบ
ของบูบูเหนื่อยแล้ว
กลับบ้านเถอะเดินอยู่แค่นี้แหละเหนื่อยละ ไป แฮนเซลกลับบ้านลูก
อ่ะบูบูไป
เดินเร็ว ไปกลับบ้านกันไปไปไปเดินกลับบ้านหนูเดินมาทางนี้สิลูกเดินมาทางนี้เดินมา
กลับบ้านกันไป
ทางนี้เออทางนี้ลูก หันมาหันมาทางนี้ลูก อันนั้นก็จะไปคนละทิศคนละทาง